สวัสดีครับ แนะนำตัว EV Charger นะครับ ตัวนี้จะเป็นยี่ห้อ Besen นะครับ รุ่น BS-PCD032 นะครับ จะเป็นแบบ Type 1นะครับ หัวชาร์จแบบ Type 1นะครับ ก็ไฟสูงสุดที่ 16 แอมป์นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ เป็นที่ชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าแบบพกพานะครับ ใช้งานง่ายไม่ต้องเดินไฟใดๆทั้งสิ้นนะครับ เพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยจะเป็นแบบปลั๊กบ้านอยู่แล้วนะครับ เพียงแค่เราเอาฝั่งนี้ไปเสียบเข้าปลั๊กบ้านปลั๊กไฟบ้านนะครับ และอีกฝั่งหนึ่งก็ไปเสียบเข้าตัวรถ แล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับ สามารถพกพาไปใช้นอกสถานที่วางไว้ท้ายรถก็ได้นะครับ หรือกรณีที่เราไม่ได้พกพาเนี่ยมันด้านหลังเครื่องมันก็มีตัวแขวนอยู่นะครับเนี่ย เราก็แขวนน็อตไว้เลยนะครับ อยู่กับที่ก็ได้นะครับ จะพกพาไปด้วยก็ได้นะครับ ใช้งานสะดวกนะครับ ก็จะรองรับกับรถที่เป็นหัวชาร์จ Type 1ได้ทุกรุ่นเลยนะครับ ตัวนี้เป็นแบบมาตรฐานเลยนะครับ ตัวแอมป์เนี่ยสามารถปรับได้นะครับ ตั้งแต่ 6 ถึง 16 แอมป์นะครับ เดี๋ยวผมจะเสียบให้ดูนะครับ วิธีการใช้ก็ไม่มีอะไรมาก เราเอาฝั่งนี้ไปเสียบปลั๊กไฟเราเลยนะฮะ ชึบนะครับ เครื่องก็จะเปิดขึ้นมานะครับ การทำงานก็จะเปิดขึ้นมา เป็นหน้าจอแบบนี้นะครับ ตัว ก็จะมีปุ่มให้เลือกนะครับ ว่าเราจะใช้แอมป์เท่าไหร่นะครับ นี่ตรงนี้ตรงปุ่มมันจะมี 3 ปุ่มข้างล่างนะครับ แล้วก็กด current นะครับ ก่อนเสียบรถเนี่ยเราต้องปรับเลือกแอมป์ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เราค่อยไปเสียบ ก็แนะนำให้ใช้ 16 แอมป์ไปเลยนะครับ เพื่อเต็มประสิทธิภาพของที่ชาร์จนะครับ พอเราเลือกแอมป์เรียบร้อยปุ๊บ เราก็เอาอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยที่เป็น Type 1เนี่ยไปเสียบเข้ารถเรานะครับ หน้าจอมันก็จะแสดงสถานะนะครับ ว่าใช้ไฟเท่าไหร่นะครับ อีกกี่ชั่วโมงจะเต็มนะครับพอดีผมไม่มีรถที่เป็น Type 1นะครับ ก็เลยไม่ได้เสียบให้ดูนะ แต่ว่าสถานะมันจะประมาณนั้นนะครับ แรงดันไฟของรุ่นนี้นะครับ จะอยู่ที่ 250 โวลต์นะครับ ก็คือสามารถใช้ในประเทศไทยได้ปกตินะครับ เพราะในไทยก็คือ 220 โวลต์ครับ ใช้ได้เลยนะครับ มีระบบตัดไฟอัตโนมัตินะครับ เวลาชาร์จเต็มเดี๋ยวมันก็จะตัดของมันเองนะครับ หรือกรณีมีเหตุการณ์ฉุกเฉินไฟเกี่ยวกับไฟนะครับ เครื่องจะหยุดทำงานทันทีนะครับ พร้อมแจ้งสถานะ Error ให้เราเห็นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมีความปลอดภัยในการใช้งานแน่นอนนะครับ ตัวความยาวสายของรุ่นนี้นะครับ ตั้งแต่ปลั๊กไฟ จนถึงหัวชาร์จฝั่งนี้นะครับ ยาวทั้งหมด 5 เมตรนะครับ 5 เมตร แล้วก็ IP ความทนทานนะครับ จะอยู่ที่ IP 65 เพราะฉะนั้นเราจะใช้งานได้ โดนแดดได้ โดนฝนได้นะครับ ไม่มีปัญหานะครับสำหรับคนที่เอาไปชาร์จตรงที่แบบว่าโดนแดดโดนฝนเนี่ยไม่ต้องกลัวนะครับ ไม่มีปัญหานะครับ ซื้อไปอุปกรณ์ที่ได้ก็จะมีแค่ชุดชาร์จตัวนี้นะครับ แล้วก็มีคู่มือ1เล่มนะครับ ก็คือซื้อไปแล้วก็เปิดกล่องเอาไปเสียบใช้งานได้เลยนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถมาดูมา test ของจริงได้นะครับ บริษัทอยู่ที่ลาดพร้าว 71 นะครับ หรือสั่งซื้อออนไลน์ได้นะครับ Shopee Lazada หรือติดต่อเข้ามาทางไลน์ก็ได้นะครับ มีจำหน่ายทุกช่องทางเลยนะครับผมขอบคุณมากครับ